ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลวงปู่แสงมีเจตนาจะสร้างพระขึ้นมารุ่นหนึ่ง โดยหลวงปู่ได้กล่าวว่า ให้หาช่างมาเททองหล่อพระที่วัด ให้เอาช่างแถวนี้แล้วให้เหล่าพระเณรลูกศิษย์ลูกหา รวมใจกันทำคนละไม้คนละมือ ให้หล่อพระประธานองค์ใหญ่เป็นคู่ เป็นองค์พระใสและพระแสง พระบูชากราบไหว้ที่บ้านก็ให้ทำเป็นคู่เหมือนกัน ส่วนองค์น้อยห้อยคอให้เป็นพระแสงกับพระพุทธ และหลวงปู่ได้เอ่ยขึ้นอีกว่า ไม่ว่าชาติไหนก็ไม่เคยทำ ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย ทำไว้ให้เป็นสมบัติของลูกหลาน เมื่อได้หาช่างเรียบร้อยโดยเป็นช่างจากจังหวัดขอนแก่น และกำหนดวันเททองในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในระหว่างนั้น ข่าวเรื่องหลวงปู่แสงจะหล่อพระที่วัด ได้แพร่กระจายออกไปทั่ว ญาติโยมไม่ว่าใกล้หรือไกล ต่างหลั่งไหลมาร่วมบุญในครั้งนี้ หลายคนได้ซื้อทองเหลืองมาถวายเพื่อร่วมหล่อ บ้างก็ซื้อทองคำมาถวาย และบ้างก็นำสร้อยทองแหวนทองมาถวายการร่วมหล่อในครั้งนี้ รวมทองคำได้ทั้งหมดหนัก หกสิบ กว่าบาท และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ทางช่างเริ่มย้ายเครื่องมือและเตาหลอมเข้ามาในวัด เริ่มก่อเตาไฟสำหรับลอกหุ่นเทียนโดยทางวัดได้จัดเตรียมวัสดุและน้ำมันดำให้ทั้งหมด และในคืนวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม หลวงปู่แสงได้สวดมนต์ทำวัดเย็น พร้อมกับเหล่าลูกศิษย์ลูกหาและญาติธรรมอีกจำนวนมาก เมื่อสวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จเรียบร้อย หลวงปู่แสงพาญาติธรรมทั้งหมดนั่งสมาธิพร้อมกัน หลังจากนั่งสมาธิอยู่ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมง หลวงปู่ได้บอกว่า ขอให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่ให้นั่งสมาธิกันจนถึงเช้านะ ถ้าใครนั่งไม่ไหวก็เอาให้นานที่สุดเพื่อแผ่บารมีให้ดินผืนนี้ และเมื่อหลวงปู่เข้ากุฏิ ท่านได้นั่งสมาธิจนถึงเช้าโดยไม่ได้พักผ่อนเลย และเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเป็นวันเททองหล่อพระ ในตอนเช้าหลวงปู่แสงออกบิณฑบาต ได้มีญาติโยมเป็นจำนวนมาก มารอใส่บาตรกันอย่างเนืองแน่น หลังจากจังหันและทำวัดเช้าเสร็จเรียบร้อย หลวงปู่แสงได้เริ่มทำพิธีเททอง โดยหย่อนทองคำลงเบ้าเพื่อเป็นปฐมฤกษ์ เมื่อหลวงปู่หย่อนทองเสร็จดีแล้ว ทีมช่างได้ดำเนินการในงานหล่อพระต่อทันที ช่วงขณะที่ช่างทำการหล่อพระอยู่นั้น หลวงปู่แสงได้เอ่ยขึ้นว่า พระชุดนี้ใครได้ไปบูชา ชีวิตจะดีขึ้นราวปาฏิหาริย์ เมื่อช่างได้หล่อพระเสร็จเรียบร้อย เหล่าพระเณรจะช่วยกันในการทุบเบ้าองค์พระ ส่วนองค์ขนาดห้อยคอ จะได้ลูกศิษย์ช่วยกันในการตัดช่อพระและตะไบส่วนเกินของเนื้อโลหะ ซึ่งจะเห็นได้ว่า รูปหล่อปาฏิหาริย์จะหาองค์ที่สวยงามสมบูรณ์นั้นจะมีน้อยมาก ในช่วงการเททองหล่อพระ จะมีเหตุการณ์ต่างๆที่อยู่เหนือคำอธิบาย ทั้งอุปสรรคทั้งปาฏิหาริย์คงไม่สามารถมาเล่าณที่นี้ได้ ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆนั้น หลวงปู่แสงได้พูดขึ้นว่า เขาไม่ยอม เขาไม่อยากให้ของวิเศษเกิดขึ้นมา เขาย่อมขัดขวางทุกอย่างอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่ในท้ายที่สุด พระชุดนี้ ก็ได้เกิดขึ้นและสำเร็จสมมุ่งหมาย สมดังชื่อ ปาฏิหาริย์